ทุกคนคิดว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขนาดเล็กอย่างเจ้า benly E คันนี้จะขึ้นเขาสูงทางชันได้หรือเปล่าครับ ที่นี่คือเขาระเบิดอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรี เป็นสถานที่ที่เราจะมาวัดใจไปกับเจ้า benly E ในครั้งนี้กันนะครับ สถานที่ที่ใครก็บอกว่าทางขึ้นทั้งชันและโหดมาก จากคำพูดของสายเอนดูโรที่ชอบมาท้าทายกันหลายท่าน เรามาดูกันว่าเจ้า benly คันนี้จะ complete หรือจะ fail ไปลุ้นกันครับ
เจอช้าง ตอนนี้ครับเรามาถึงครึ่งทางของเขาระเบิดแล้ว แต่พอดีว่าพื้นที่ละแวกข้างๆ มีรอยแบบช้างอยู่ช้างป่า เราเลยคิดว่าเราจะไม่เสี่ยงขึ้นไปต่อดีกว่า เดี๋ยวยังไงรอดูคลิปต่อไปดีกว่าว่าเราจะไปไหนที่มันปลอดภัยกว่านี้ เพราะไม่อยากเอาทีมงานต้องมาเสี่ยงกับอันตรายอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะลงละผมดูประเมินจากสถานการณ์แล้วคิดว่ามันไม่ปลอดภัยเดี๋ยวกลับกันดีกว่า ก็น่าจะประมาณนี้ครับคลิปนี้ก่อน
สุดท้ายแล้ว mission ครั้งนี้ก็ fail ไปนะครับ เราต้องยอมรับว่าสมรรถนะของเจ้า benly คันนี้ไม่ค่อยเหมาะกับสภาพถนนแบบนี้สักเท่าไหร่ ขี่ได้ในระดับหนึ่งครับ แต่เราเลือกที่จะไม่ฝืนดีกว่า บวกกับหลังจากที่เราเจอช้าง ระหว่างทางมีร่องรอยของช้างป่าเยอะมาก เราจึงต้องขอจบ mission นี้เพื่อความปลอดภัยของทีมงานทุกท่านครับ หลังจากที่พวกเราทำ mission นำเจ้า EV ขึ้นเขาระเบิดไม่สำเร็จนะครับ พวกเราตัดสินใจที่จะไปต่ออีกอำเภอหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันในละแวกนี้ ไหนๆก็มาถึงสถานที่ที่ใกล้ธรรมชาติขนาดนี้แล้ว พวกเราก็ขอแวะกันสักหน่อยนะครับ ที่นี่คือน้ำตกอ่างผักหนาม อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี จะอยู่ในความรับผิดชอบของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไน ที่นี่ค่อนข้างมีความสงบร่มเย็นมากครับ ในระหว่างทางที่ขี่รถมาบรรยากาศค่อนข้างดีมาก วิวสองข้างทางเห็นวิวเขาต้นไม้และสวนผลไม้เรื่อยๆระหว่างทางครับ มาถึงลานจอดรถ เดินขึ้นมาเล็กน้อยก็จะเจอน้ำตก น้ำค่อนข้างใสและเย็นสดชื่นมากเลยครับ ทำให้รู้สึกดีขึ้นมากครับ หลังจากเจอเหตุการณ์ที่ผ่านมา สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทาง ฮอนด้าเอเชีย ที่สนับสนุนในการเดินทางครั้งนี้ด้วยนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจจะทดลองขับเจ้า Benly E คันนี้ สามารถมาได้ที่ ฮอนด้าเอเชีย ทุกสาขา อย่าลืมติดตามข่าวสารมากมายได้ที่เพจ Asia City Motor มอไซค์ Honda ชลบุรีนะครับ สำหรับในวันนี้พวกผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ